สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับครูเสกสรร สุวรรณสุขเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับ การสร้างนะครับ หรือการผลิต E book นะครับด้วยโปรแกรม FlipAlbum นะครับ หกจุดศูนย์ Pro นะครับสำหรับการสร้าง E book นะครับหรือ Electronic Book นี้นะครับ ก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับนะครับหนังสือที่มีรูปลักษณ์ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีลักษณะการแสดงผลโดยเสมือนนะครับหนังสือจริงนะครับ หนังสือตัวนี้นะครับก็จะมีทั้งมีรูป นะครับแบบที่หลากหลายนะครับ ทั้งข้อความภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ไฟล์วิดีโอนะครับ แล้วก็ไฟล์เสียงนะครับ ดังนั้นในการทำนะครับ เราก็จะใช้โปรแกรมที่ผมจะนำพานะครับ พวกเราไป ใช้เกี่ยวกับนะครับ FlipAlbum หกจุดศูนย์ Pro นะครับ อันดับแรกเราก็ต้องทำการ install โปรแกรมก่อนนะครับ โดยที่ไปหาไดรฟ์นะครับ ที่มีโปรแกรมนะครับ ตอนนี้ผมเอานำมาไว้ที่ไดรฟ์ D นะครับ ดับเบิลคลิกที่เข้าไปที่ไดรฟ์ D เรียบร้อย ผลเสร็จปุ๊บ ก็จะเข้าสู่ ไดรฟ์ D นะครับของ คอมพิวเตอร์ของผมนะ
ครับ พอเข้าสู่ไดรฟ์ D นะครับ ก็จะมี โฟลเดอร์ที่ผมเตรียมไว้ก็คือ ทั้งเอกสารแล้วก็โปรแกรม FlipAlbum หกจุดศูนย์ Pro นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่โปรแกรมนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ที่เป็นโปรแกรมที่พร้อม install โปรแกรมนะครับ ตัวนี้ให้ดับเบิลคลิกไปที่ serial number ครับ serial ที่จะ registration ลงนะครับ โปรแกรมในส่วนนี้ก็ ย่อหน้าต่างลงนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกไปที่ Setup นะครับ ซึ่งการ Setup นะครับ ก็ขึ้นหน้าหน้าต่างลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับ ลงนะครับ install โปรแกรมที่จะรันในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ หลังจากนั้นรอสักครู่นะครับ โปรแกรมก็จะเข้าสู่นะครับการ install นะครับ ซึ่งจะเป็นการเริ่มนะครับ install โปรแกรมนะครับ ให้คลิกไปที่ next นะครับ แล้วก็ไป I accept นะครับ the term in the license agreement นะครับ ก็คือเป็นการยอมรับลิขสิทธิ์ที่จะ install โปรแกรมตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นให้คลิกไปที่ complete นะครับ เป็นการลงโปรแกรมที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็คลิก next นะครับ พอหลังจากนั้นก็ จะให้คลิกที่ install คือจะเริ่มติดตั้งนะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับ ถ้า
ได้แก้ไขนะครับ ในส่วนที่กลับมาก็กดคลิก back นะครับ หรือไม่ต้องการที่จะลงโปรแกรมให้กด cancel นะครับ แต่สำหรับวันนี้เราก็จะ install โปรแกรมนะครับ FlipAlbum หกจุดศูนย์ Pro นะครับ ให้คลิกไปที่ install เลยครับ หลังจากนั้นโปรแกรมก็จะรันนะครับ ให้รอสักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ โปรแกรมก็จะรันขึ้นมา ตัวนี้ก็ต้องรอสักครู่นะครับ เพราะว่า หนึ่ง การ install นะครับ ก็ต้องรอโปรแกรมที่จะ setup ลงเครื่องของเรานะครับ หลังจากนั้นก็จะมีแถบสีเขียวๆนะครับ ที่จะ install โปรแกรมตัวนี้ลงในเครื่องนะครับ รันนะครับในการ setup หลังจากนั้นก็จะมีการอัปเดตนะครับ Copy ไฟล์ที่จะอัปเดตขึ้นในโปรแกรมตัวนี้นะครับ นะครับหลังจากนั้นโปรแกรมที่ install เสร็จเรียบร้อยนะครับ จะบอกว่าเป็นการ install ที่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ให้คลิกไปที่ finish นะครับ ก็เป็นการลงโปรแกรมเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ หลังจากผ่านขั้นตอนที่หนึ่งไปก็คือการ install โปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแบบง่ายๆนะครับ ก็จะมีนะครับตัวโปรแกรมที่เป็น shortcut นะครับ เป็นรูปหนังสือสีปกสีแดงๆนะครับ เป็น FlipAlbum Sample นะครับ ในการเข้าใช้โปรแกรมจะมีอยู่สองทางนะครับ อันดับแรกก็คือดับเบิลคลิกที่ไปที่ shortcut หน้าเดสก์ท็อปได้เลยนะครับ ก็จะเข้าสู่โปรแกรม อีกวิธีหนึ่งก็คือคลิกไปที่ปุ่ม Start นะครับ แล้วก็ All Program นะครับ พอ All Program ตัวนี้ก็จะไปเลื่อนหาที่โปรแกรมที่เป็น FlipAlbum นะครับนี่ก็จะเป็น E book นะครับ E book System นะครับ แล้วก็ไปที่ FlipAlbum Sample ตัวนี้นะครับ ก็เข้าสู่โปรแกรมได้เหมือนกันนะครับ หน้าต่างโปรแกรมที่เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะมีลักษณะที่เป็นเทมเพลตมากับโปรแกรมนะครับ เป็นคนที่เขียนโปรแกรมก็จะมีหน้าต่างลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวโปรแกรมนะครับ ที่เราจะใช้ในการสร้าง E book ของ FlipAlbum หกจุดศูนย์ Pro นะครับ ซึ่งหน้าต่างโปรแกรมก็จะมีเริ่มตั้งแต่ข้างบนสุดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Title Bar ที่จะบอกว่าเป็นโปรแกรม FlipAlbum หกจุดศูนย์ Pro นะครับ รองลงมาก็คือเป็น Menu bar นะครับ ก็จะเป็นคำสั่งต่างๆ เริ่มตั้งแต่ไฟล์นะครับ ว่าจะต้องทำอะไรโฟลเดอร์นะครับ Edit นะครับ ตัวนี้ก็เป็น View นะครับ ที่จะสร้างงาน แล้วก็ Flip to ตัวนี้นะครับ ก็ Bookmark นะครับ Marker นะครับ Favorites นะครับ Tool นะครับ แล้วก็ ซี ดี Maker Option แล้วก็สุดท้ายก็คือ Help นะครับ ตัวนี้สำหรับการสร้าง E book ในขั้นต้นนะครับ ก็เป็นการสร้างหนังสือเล่มขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการเลือกสรรปกแบบต่างๆนะครับ ก็คือการที่จะเลือกสรรปกได้เราก็ต้องไปที่ไฟล์ New Book สร้างหนังสือขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นหนังสือเล่ม หน้าต่างหนังสือใหม่ที่จะสร้างก็เป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็คือเป็นการเลือกสรรปกก็ไปที่ Option นะครับ Book Binder นะครับ ให้ไปเลือกสรรปกว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ผมเลือกไปที่ สาม ดี Gold นะครับ ก็จะเป็นลักษณะ สาม ดี นะครับ จะเป็นสีทองนิดๆนะครับ พอเลือกสรรปกได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการเปลี่ยนปกนะครับ ปกหนังสือก็ไปที่ Option เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ Set Book Option เปลี่ยนปก หน้าต่างของที่จะเปลี่ยนปกก็ขึ้นลักษณะแบบนี้เป็นการ Set Book Option มีตั้งเริ่มตั้งแต่ Display Audio นะครับ เป็นเสียง Book Background Background นะครับ แล้วก็ Book Cover นะครับ พวกนี้ก็จะมีให้เปลี่ยน สำหรับการเปลี่ยนปกหนังสือก็เลือกไปที่นะครับ เป็น Book นะครับ เป็น Book Background นะครับ การเปลี่ยนปกหนังสือตัวนี้ก็จะมีนะครับ ไปที่ Book Cover นะครับ เปลี่ยนปกหนังสือไปที่ Book Cover จะเห็นว่าจะมีอยู่สองอันก็คือมี Front Cover ก็คือปกหน้านะครับ Back Cover ก็คือปกหลังนะครับ ในการเปลี่ยนปกหน้านะครับ เราเลือกไปที่ Front Cover ก่อนนะครับ เราจะเลือกเป็นสีอะไร หรือจะเลือกไปที่ เทมเพลตต่างๆ ก็มีให้ตัวนี้นะครับ เป็นเทมเพลตต่างๆ สำหรับวันนี้ผมจะเลือกไปที่สีนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถนำรูปภาพมาใส่ได้นะครับ แต่ให้เลือกไปที่สี ผมก็เลือกไปที่สีส้มนะครับ เปลี่ยนเป็นปกสีส้ม แล้วก็ back cover ก็คือปกหลังนะครับ ผมก็เปลี่ยนไปที่สีเหมือนเดิมนะครับ ปกหลังก็จะเป็นสีส้มลักษณะคล้ายกันนะครับ หลังจากเปลี่ยนปกเรียบร้อยนะครับ เราก็คลิกไปที่ปุ่มโอเค เราก็จะได้ปกสีส้มทั้งปกหน้า แล้วก็ปกหลังนะครับ ในขั้นตอนแรกการสร้างก็คือ หนึ่ง ก็คือเปลี่ยนปกหน้าปกหลังเรียบร้อยนะครับ หลังจากเปลี่ยนปกแล้วนะครับ เราก็จะมาเพิ่มนะครับ หน้าของตัวอักษรนะครับ ไว้ก่อนนะครับ ก็ไปที่ Edit นะครับ Insert Page เลือกไปที่ Multiple Page นะครับ เป็นการเพิ่มลักษณะของหน้าต่างตัวของหนังสือ E book ตัวนี้สัก สิบ หน้ากดปุ่มโอเคนะครับ มันก็จะให้มาทั้ง สิบ หน้านะครับ อันนี้ก็คือการเพิ่มหน้าแต่ละหน้าเริ่มตั้งแต่นะครับ มันจะมีระบบที่อยู่หน้าสารบัญนะครับ อันดับที่สองเป็นการเพิ่มแล้วลบข้อความเรียบร้อยนะครับสำหรับการพิมพ์เอกสารในแต่ละหน้านะครับ สมมติว่าผมจะเพิ่มข้อความในเรื่องนี้ ผมก็ในการเพิ่มข้อความหรือการพิมพ์ก็ให้คลิกขวานะครับ ที่ annotate นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มข้อความสำหรับวันนี้ผมจะเอาเรื่องเป็นเรื่องพันธุกรรมนะครับ เรื่องพันธุกรรมเปลี่ยนสีตัวหนังสือเปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมจะเปลี่ยนหัวข้อตัวนี้ ผมเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ แดกเมาส์เปลี่ยนเป็นสีแดงเรียบร้อย ขนาดตัวหนังสือ หัวข้อหลักก็คือไปที่ประมาณ สิบแปด ตัวหนาก็ได้นะครับ พอเพิ่มหัวข้อเรียบร้อยนะครับ นี่ในการเลื่อนข้อความไปอยู่ที่ที่จะเหมาะสมก็คือก็คลิกที่ข้อความแล้วก็แดกเมาส์เอ่อคลิกเมาส์ไว้นะครับ ปล่อยที่ข้างบนนี่ก็จะได้เป็นเรื่องพันธุกรรมนะครับ นี่คือการเพิ่มข้อความ ถ้าสมมติว่าการเพิ่มข้อความในเรื่องพวกนี้เราจะเพิ่มข้อความที่เป็นข้อความเยอะจากคัดลอกจากโปรแกรมอื่น สมมติว่าอยู่ในไฟล์ Word อย่างเงี้ยเราก็ไปหานะครับข้อความที่เป็นไฟล์ Word ครับ ของผมอยู่ในได้ดีนะครับ เป็นโรงเรียนศรีหนองกาววิทยาการเรียนการสอน เรื่องพันธุกรรมนะครับ ผมจำได้ว่ามันอยู่มสามนะครับ การสอนมสามนี่พันธุกรรมก็ผมเลือกเอาเป็นของเมนเดลนะครับ เมนเดล บิดาแห่งพันธุศาสตร์นะครับ พอเปิดโปรแกรมอื่นปุ๊บ ก็จะมาดูนะครับที่โปรแกรมตัวเนี้ย เปิดโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ของผมเป็น สองพันสิบ นะครับ ก็จะได้ สองพันสิบ ขึ้นมาในเรื่องของเมนเดลนะครับ ผมคัดลอกเอาการศึกษาของเมนเดลแล้วก็บิดาแห่งพันธุศาสตร์ตัวนี้เป็นการคัดลอกข้อความจากโปรแกรมอื่น คลิกแดกเมาส์แล้วก็คลิกขวา Copy นะครับ มาที่ FlipAlbum มา FlipAlbum คลิกขวา Annotate นะครับ แล้วก็คลิกขวาเพจนะครับ เป็นการนำข้อความทั้งหมดมาวางเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะ เลื่อน เนื้อหาไปข้างบน นะครับ แล้วก็ เลื่อนไปเสร็จแล้วจัดให้มีระเบียบนิดนึงนะครับ มันก็จะโผล่บางครั้ง ตัวอักษรไม่เห็นแล้วก็ ดึงเมาส์ลงมานี่เป็นการก๊อปจากโปรแกรมอื่นในการเพิ่มข้อความง่ายๆนะครับ เนื้อหาพวกนี้เราก็เปลี่ยนสีบ้าง ของ หัวข้อเราก็เปลี่ยนไปเป็นสีน้ำเงิน ขนาดตัวอักษร สิบหก ตัวหนานิดนึงก็โอเคนะครับ เป็นสีน้ำเงิน การศึกษาของเมนเดล ตัวนี้เป็นการเพิ่มตัวอักษรนะครับ เวลาปรับเคลื่อนย้ายเราก็นี่คลิกที่ปรับได้ตามสบายซ้ายขวานะครับ มันพอเหมาะกับ E book ของเรานะครับ ต่อมานะครับ เป็นการปรับนะครับ นี่ช่องข้างในตัวนี้นะครับก็คือเป็นธีมที่จะใช้นะครับ เป็นหน้าแต่ละหน้าว่าจะใช้สีอะไร ลักษณะพื้นเอกสารเป็นยังไงนะครับ ก็ เวลาเลือกก็ไปที่ เอ่อ option นะครับ option set book option ตัวนี้ แต่ละหน้านี่ page background ตัวเนี้ย left page side page เนี่ยตัวเนี้ยจะเปลี่ยนยังไงนะครับ สมมติว่า ผมเอาตามนี้นะครับ แต่ถ้าจะเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนที่เป็นสีแล้วก็เลือกสี แต่ก็คือผมชอบในลักษณะนี้แล้วนะครับ ก็ทั้ง right page front page แล้วก็ Content Front นะครับ Page ผมชอบแล้วผมก็เลือกเอาลักษณะแบบนี้โอเคนะ พอปรับเปลี่ยนได้เสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนนะครับ ต่อมาก็คือขั้นตอนที่สามนะครับ เป็นการเซต หน้าต่าง ที่เป็นสารบัญนะครับ สารบัญตัวนี้ก็คือเป็น content นะครับ content ที่มาครับในการปรับ content ของ FlipAlbum นะครับ ก็ให้เลือกไปที่ ปุ่มนะครับ Edit นะครับ แล้วเลือกไปที่ Customize นะครับ Content ก็คือเราจะปรับเป็นสารบัญนะครับ หลังจากนั้นคลิกไปที่ Title ก็คือตัวข้างบน คลิก Modify นะครับ เปลี่ยนจาก Text ตัวเนี้ย Content เป็นภาษาไทยนะครับ ก็คือ สารบัญนะครับ ถ้าเป็นตัวหนังสือที่มองและอ่านไม่รู้เรื่อง เราก็เปลี่ยนฟอนต์ที่นิยมก็ไม่กี่ตัวครับ อังสนานิวหาไว้ก่อนเลยนะครับ เป็นอังสนานิว ถ้าได้อังสนานิวก็ พอดีฟอนต์ผมเยอะนิดนึงนะครับ ได้อังสนานิว นี่เจอพอดีนะครับ ลำดับก็อยู่ให้เนื้อความที่สำคัญก็คือ สิบหก กดปุ่มโอเค แล้วก็โอเค ก็จะเปลี่ยนนะครับ ถ้าสารบัญสีไม่สวยนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ edit Customize Content เปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนผมเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ กดปุ่มโอเค Modify เรียบร้อยนะครับ การเปลี่ยนสารบัญตัวเนี้ย เปลี่ยนหัวได้แล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยน ตัวเอกสารด้วย เพราะว่าหน้าหนึ่งหน้าตัวเนี้ยเป็นการศึกษาของเรื่องพันธุกรรมนะครับ ก็เราจะใส่พันธุกรรมตัวเนี้ย คลิกมาแล้วก็คลิกขวา นะครับ ก็ไปที่ edit เหมือนเดิม edit แล้วก็ customize content ตัวเนี้ยไปคลิกแล้วก็ไปที่ modify modify เลือกไปเป็นอังสนานิวเหมือนเดิมนะครับ อังสนานิว ก็คลิกไปที่ตัวอักษรประมาณ สิบหก นะครับ กดโอเค โอเคนะครับ ตรงนี้ก็คือ หน้าต่างก็ยังไม่ให้ จริงๆแล้วก็จะเป็นการคลิก ค้างไว้แล้วก็ rename นะครับ rename ก็เปลี่ยนเรื่องนะครับ ส่วน หน้าแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็การจัดสารบัญก็ยังไม่แล้วเสร็จเพราะว่า หน้าแต่ละหน้านะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนอีกทีหนึ่งทั้งปกหนังสือตัวนี้ นะครับ ต่อมานะครับการจัดกับการกับสารบัญก็เสร็จ ต่อไปเป็นการลำดับที่สี่นะครับ เป็นการแทรกรูปภาพและใส่ ไฟล์มัลติมีเดียนะครับ ในหน้าที่สองเราจะแทรกรูปภาพนะครับ แล้วก็ใส่ไฟล์มัลติมีเดียไปที่ edit นะครับ insert นะครับ เป็น Multimedia Object นะครับ ก็จะเป็นการแทรกรูปภาพ ซึ่งเรื่องนี้เราเป็นเรื่องที่จะทำเกี่ยวกับพันธุกรรมนะครับ ซึ่งเรื่องพันธุกรรมผมจะแทรกรูปภาพ ผมก็ไปดูที่ไดดีนะครับ พอได้ดีเสร็จแล้วก็ไปหาเนื้อหา นะครับ ที่จะมาใส่ นะครับ ก็เลื่อนลงมาดูสพท โรงเรียนศรีลังกาวิทยาการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็การสอนมสามนะครับ เอกสารประกอบการสอนเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่มีรูปภาพนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดดูที่ เอกสารก่อนนะครับ ว่าจะมีรูปภาพไหม ในการศึกษาพันธุกรรมไม่มีนะครับ นี่ สมมุติว่าเป็นพันธุกรรมนะครับ ผมจะหารูปภาพอื่นมาให้ดูก่อนนะครับ เป็น ง่ายๆนะครับ ก็คือเป็นการเสมือนการแทรกรูปภาพเข้าสู่ E book นะครับ เป็น Picture ไอ ซี ที Image ศูนย์ศูนย์สามหก นะครับ ก็ไปที่ Image ศูนย์ศูนย์สามหก ไปดูใหม่นะครับว่าก็คือ image ศูนย์ศูนย์หกสาม ไม่ใช่ สามหก ครับ ศูนย์ศูนย์หกสาม นะครับ นี่ ในการจะใส่ก็คือคลิกปุ๊บ ลากแล้วก็มาปล่อย ตัวนี้ก็คือรูปภาพมันจะใส่ไม่ได้นะครับ ให้ไปเลือกที่ สมมติว่าเลือก ศูนย์ศูนย์สามเก้า JPEG สมมติว่าผมจะใส่ picture นี่ นะครับ สมมติว่าผมใส่ image นะครับ ในการนำเสนอ สมมติว่าเป็นของเรื่องของพันธุศาสตร์นะครับ พอลากมาใส่ปุ๊บ นี่ก็คือการใส่ image นะครับ พอใส่ image เสร็จเรียบร้อยเราก็ปิด นะครับ หลังจากนั้นลำดับที่สี่เป็นการแทรก image นะครับ เราจะเป็นการปรับแต่งภาพ เราก็มาคลิกที่ภาพนะครับ คลิกขวานะครับ มีทั้ง Effect นะครับ Set Link ก็มีนะครับ Size นะครับ Rotate ก็คือการหมุนนะครับ ว่าจะให้ยังไง Size Change นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Size Change ก็คือเราจะเปลี่ยนขนาด Effect เราก็จะใส่ Effect ให้ สมมติว่า จะใส่เป็น กรอบของ Effect นะครับ คลิกไปที่ Effect คลิกกรอบก่อนนะครับ แล้วก็ Effect ไปเลือก Effect ว่า อย่าง Shadow เนี้ย ก็จะเป็นเงาให้นะครับ เงาข้างหลังก็จะเกิดขึ้น ตัวนี้เป็นการ แทรกรูปภาพ แล้วก็การปรับแต่งรูปภาพนะครับ หลังจากลำดับที่สี่แทรกรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเป็นการแทรกเสียงประกอบนะครับ การแทรก เสียงประกอบก็คือ นะครับ ให้ไปที่ Option Set Book Option Audio นะครับ เป็นการแทรกเสียงเสียงประกอบว่าเราจะใช้เสียงอะไรในการประกอบนะครับ คลิกปุ่ม Add นะครับ ไปคลิกไปที่ Add นะครับ คลิกคลิกว่าจะใช้เสียงอะไรนะครับ ที่จะประกอบตัวเนี้ย อย่างผมมีเพลงโรงเรียนในฝันเนี่ย ผมก็คลิกไปที่โรงเรียนหรือจะไฟล์อื่นก็ได้นะครับ คลิกไปที่เพลงโรงเรียนในฝันนะครับ ก่อนที่จะคลิก คลิก Open เข้ามา นี่ หลังจากนั้นให้คลิกไปที่ Enable นะครับ Audio กดโอเค นะ ไฟล์เสียงก็ เรียบร้อยนะครับ มีการแทรกไฟล์เสียง ทั้งหมด นะครับ สมมติว่าเราจะไม่เอานะครับ ก็คือเราต้องเปลี่ยนไปที่ Audio เปลี่ยนแล้วก็ Remove ก็ได้นะครับ กดโอเค นั่นคือก็คือการแทรกไฟล์เสียงนะครับ พอแทรกไฟล์เสียงแล้วต่อไปเราจะเซตลิงก์ให้กับหน้าต่างตัวนี้นะครับ แม้กระทั่งตัวอักษรก็เซตลิงก์ได้นะครับ แต่ก็คือตอนนี้ผมจะเซตลิงก์ให้ดูว่าเป็นการเซตลิงก์จากภาพ นะครับ คลิกไปที่ภาพเราก็คลิกขวา เซตลิงก์นะครับ การเซตลิงก์นะครับ ตัวเนี้ย ก็จะมีเซตลิงก์ไปที่ ยู อาร์ แอล สมมติว่าผมเซตลิงก์ตัวนี้ไป ยู อาร์ แอล ในเว็บไซต์ของผมนะครับ ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ครู เสกสรร ดอท คอม นะครับ ตัวเนี้ยก็กดโอเค แต่ถ้าจะเซตไปที่ยังหน้าต่างๆ หรือหน้าอื่นก็จะมาคลิกตรงนี้นะครับ ว่าเซตไปที่หน้าไหน แต่ผมเซตไปที่ ยู อาร์ แอล ครูเสกสรรกดโอเคนะครับ เป็นการเซตลิงก์เรียบร้อย ทั้งหมด E book ก็จะได้ทั้งแทรกรูปภาพแทรกเสียงมาแล้วนะครับ ลำดับที่สี่ก็คือแทรกรูปภาพปรับแต่งรูปภาพ ลำดับที่ห้าเป็นการเซตลิงก์นะครับ ต่อไปลำดับที่หกเป็นการแพ็คไฟล์เป็น อี เอ็กซ์ อี นะครับ ก็คือแพ็คไฟล์ก็คือจะนำ ไฟล์ออกนะครับ ว่าจะเป็นไฟล์ออกยังไงนะครับ ไปที่ ซี ดี Maker Create Album นะครับ มันพอขึ้นหน้าต่างลักษณะนี้นะครับ จะมีทั้ง Create a New Album ซี ดี ซึ่งเป็นซิงเกิล ตัวเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น Multiple ซี ดี นะครับ Multiple ซี ดี ก็คือก็จะมีทั้ง เป็นกล่องนะครับ กล่อง Multiple ซี ดี ให้ในการแพ็คออกเป็น อี เอ็กซ์ อี นะครับ พอแพ็คเป็น อี เอ็กซ์ อี เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้จะสาธิตตัวอย่างให้เป็น Multiple Album นะครับ กดไปที่โอเค นะครับ แล้วก็เลือก Drive ที่จะไปแพ็ค ไฟล์ตัวเนี้ย ผมเลือกไปที่นะครับ My Computer ได้ดีนะครับ จดจำง่าย พอได้ดีเสร็จปุ๊บนะครับ หลังจากนั้นก็ คลิกไปที่ Create นะครับ Multiple มันก็จะเป็นการแพ็คไฟล์ออกมาให้นะครับ การแพ็คไฟล์แล้วมันจะมี Book Shape Option ก็คือกล่องนะครับของตัวหนังสือ นะครับ มาเลือกกล่องเป็นกี่ชั้น สมมติว่าเปลี่ยนจากสี่เป็นสามนะครับ เปลี่ยนให้ดูนะครับ เปลี่ยนนะครับ Flip Book นะครับระดับห้า เปลี่ยนเป็นสี่เนี่ยก็คือให้เลือกระดับห้า พอเลือกเสร็จปุ๊บ เราจะใส่เอาหนังสือตัวไหนใส่นะครับ หลังจากนั้นพอมาเสร็จปุ๊บ เลือกแบบชั้นหรือคลิก Setup พวกนี้ เรียบร้อยนะครับ เราจะเพิ่มหนังสือเข้ามาโดยนำเมาส์ไปคลิกหนังสือเล่มสีแดงนะครับลากมาวางใส่ท้ายข้อความนะครับ จากรูป Multi Book นะครับ นี่ เราก็จะไปหาเลือกไปที่ นะครับ Book Shape นะครับ พวกนี้ กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นนี่ Book Shape ตัวนี้เป็นการนะครับ เลือกดูว่าจะใช้ชั้นแบบไหน หรือชั้นแบบนี้หรือชั้นไม้นะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยน background ก็เปลี่ยนได้นะครับ Book Shape ก็ ไป หานะครับ เราก็จะไปเลือกหนังสือนะครับ Book Shape Style ตัวเนี้ย ไปดึงหนังสือมาใส่ในชั้นนะครับว่า เราจะเพิ่มหนังสือชั้นยังไงนะครับ ก็คือเราจะเพิ่มจาก Multi Book นะครับว่า เราจะเพิ่ม หนังสือไปที่ Open ไปเลือกหนังสือ ในได D นะครับ ได D ก็จะดึงเอา ตัวเนี้ย หนังสือมาใส่ในชั้นนะครับว่าจะใส่ยังไงนะครับ สมมติว่าจะดึงมาใส่ปึ๊บ ไปเอาหนังสือสีแดงๆนะครับมาใส่ เสร็จนะครับ ก็พอหลังจากนั้นก็ปลดปลดปุ่มโอเคนะครับ การแพ็กไฟล์ตัวเนี้ย พอแพ็กไฟล์เรียบร้อยแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเป็นการเขียนลงแผ่น ซี ดี นะครับ E book เป็นแผ่น ซี ดี นะครับ เข้าไปที่ไดรฟ์ที่เก็บแพ็กไฟล์ .exe นะครับ จากตัวอย่างเราเก็บไว้ที่ไดรฟ์ไดรฟ์ D นะครับ ไดรฟ์ D แพ็กไฟล์เนี่ย มันก็จะมี FlipAlbum ไดรฟ์ D มาให้นะครับ เป็นหลังจากนั้นก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่จะปรากฏหน้าต่างนะครับ นำไฟล์ที่ได้นะครับที่เป็นทั้งสี่ มาเขียนลงแผ่น ซี ดี แล้วก็เลือกใส่อัลบั้มนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะ Open ก็ ถือว่าเซฟ งานไว้นะครับ ก็เซฟงานก็ไป ซี ดี Maker โอเค พอโอเคเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ไฟล์นะครับ Book Set Option นะครับ แล้วก็กดโอเค ลองไปดูอัพ นี่ จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ การสร้าง FlipAlbum นี่ งานที่ได้ก็จะมีนะครับ ตามที่เราสร้างขึ้น E book นะครับ เราอาจจะปรับแต่งหน้าต่างพวกนี้ให้สมบูรณ์นะครับก็ได้นะครับ แต่ถือว่าเป็นการใช้งานของ FlipAlbum นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ การสร้างหนังสือ E book แล้วก็การเลือกจาก นะครับโปรแกรมอื่นนะครับสำหรับการใช้ E book ในวันนี้ก็ง่ายๆนะครับ อาจจะมีเป็นพื้นๆแต่ก็คือ ขึ้นอาจจะขึ้นอยู่กับไอเดียของเรานะครับ ว่าเราจะสร้างไอเดียที่ มีภาพสวยเป็นยังไง แทรกเสียงยังไง แทรกเนื้อหายังไงนะครับสำหรับการสร้าง E book ง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ เป็นการปรับแต่งในลักษณะที่ง่าย ๆ ก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าลองดูนะครับว่าลองไปสร้างดูง่ายๆ แต่ก็คือสร้างก็ให้มีเนื้อหาที่ครบถ้วนละเอียดเป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะครับไว้ศึกษา ครับการสร้าง E book หรือ Electronic Book ในวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ผมครูเสกสรร สุวรรณสุข ก็ ยินดีนะครับที่จะรับใช้เรื่องพวกนี้ขอบคุณครับ